มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆกับการจัดไฟในสมัยนี้ เพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์อยากจะไลฟ์สดนะครับคนเดียวที่บ้าน แน่นอนครับเราไม่ได้มีทีมงาน เราไม่ได้มีตากล้อง เราไม่มีคนจัดไฟ เราไม่มีเด็กยกไฟ เพราะฉะนั้นการเซตไฟที่ทุกอย่างสามารถลิงก์เข้ามาอยู่ในมือถือเครื่องเดียวแบบนี้ได้เนี่ยมันจำเป็นมากๆครับเพื่อนๆ โอเคครับ เปิดไฟครับ ผมสามารถควบคุมไฟทุกดวงที่อยู่ในหน้าผมตอนนี้ได้นะครับ ผ่านด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ ผมใช้ไฟของ aputure นะครับ จัดไฟทั้งเซตเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของไฟ aputure คือเขาสามารถควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือที่เรียกว่า sidus link นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถโหลด Application sidus link นะครับจาก Google App ก็ได้นะครับ หรือว่า App Store ก็ได้นะครับ โหลดได้ง่ายๆเลย ไม่เสียตังค์นะ ยกเว้นเมื่อไหร่ถ้าเพื่อนๆจะใช้งานตัว sidus link ที่ว่าผ่าน iPad เพื่อนๆถึงจะเสียเงินนะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ นี่คือ Application sidus link นะครับ ผมจะเชื่อมต่อให้ดูนะครับว่าไฟตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อไฟตรงนี้ให้ดูนะครับว่ามันสามารถทำงานยังไง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ผมกดเข้าตัว Application sidus link นะครับ จากนั้นถ้าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ จะมีสัญลักษณ์ 3 ขีดอยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับของหน้าจอนะครับ ผมกดเข้าสัญลักษณ์ที่ว่าเลยครับ จากนั้นผมกดที่ล็อกอินนะครับ เราต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ตัวเครื่องเนี่ยจำการตั้งค่าต่างๆ ได้นะครับ แล้วสามารถใช้งานกับมือถือเครื่องอื่นได้โดยที่ไม่ต้องเซตใหม่แล้วนะครับ หลังจากกดปุ่มล็อกอินแล้วนะครับ ผมใส่อีเมลนะครับที่ผมต้องการจะให้ส่งโค้ดไปเพื่อทำการ Verify นะครับ โอเค ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมติ๊กไปที่ get verify code นะครับ มันจะส่งโค้ดไปให้ทันทีที่อีเมลของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่ครับ ผมได้มาแล้วนะครับ verify code ของผมคือ ตัวเลขนี้ครับ ผม copy นะครับ จากนั้นผมกลับไปที่ sidus link เหมือนเดิมครับ ผมใส่โค้ดที่ว่าลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นกด enter ต่อไปเลยครับ เพื่อให้เครื่องนี้ทำการจำการตั้งค่านะครับ ของการตั้งค่าไฟทั้งหมดนะครับ และสามารถใช้งานกับมือถือเครื่องอื่นได้ด้วย นี่คือข้อสำคัญมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ สังเกตเครื่องหมายบวกด้านมุมบนขวามือนะครับ ผมกดเครื่องหมายบวกเข้าไป 1 ครั้ง มันจะขึ้นมาว่าซีน 1 ทันทีเลยนะครับ พอเลือกเข้าไปปุ๊บ มันจะมีเครื่องหมายบวกอันสีเขียวด้านนี้นะครับ ผมกดบวกไปเลย เครื่องค้นหาเจอแล้วนะครับว่าไฟที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยคือ Amaran P60C นะครับ เรากำลังจะทำการเชื่อมต่อโดยการติ๊กเลยครับ ถูกนะครับ จากนั้นกด Set up เครื่องทำการ setup ให้มือถือรู้จักกับไฟทันทีนะครับ ปุ๊บรวดเร็วมากครับ 100% เรียบร้อยแล้ว ผมกดโอเค ผมเข้าไปที่ไฟดวงนี้ จะสังเกตที่แถบมุมบนด้านบนเลยนะครับ จะมีคำว่า white อยู่นะครับ จะมีคำว่า gel อยู่ จะมีคำว่า color อยู่นะครับ และมีคำว่า effect อยู่ เราลองไปง่ายๆด้วยกันพร้อมกันที่ตัว white ก่อนแล้วกันนะครับ white เนี่ยพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีบรรทัดที่ 2 ที่ให้เห็นนะครับ คือ CCT CCT นะครับ คือ Color Temperature นั่นเองครับ ในบาร์แรกนะครับ เราจะเขียน INT นะครับ จริงๆ มันคือ Intensity หรือความเข้มแสงนั่นเองครับ ตอนนี้ผมเปิดทิ้งไว้ที่ 1%เท่านั้นนะครับ ผมจะลองขยับให้ดูนะครับ สังเกตไฟที่ด้านหลังผมนะ ผมกดเพิ่มเบาลดได้เลยนะครับ จากตรงนี้ซึ่งปรับได้ละเอียดมากเลย บาร์ที่ 2 นะครับ CCT หรือ Color Temperature นะครับ ตอนนี้มันถูกตั้งไว้ที่ 3,200 เคลวิน ผมสามารถเลือกปรับได้เลย นี่ครับ จากแสงขาวนะครับ เป็นแสงสีเหลืองตามอุณหภูมิสีของมันได้เลย ซึ่งตัวนี้ 2,500 เคลวินนะครับ ลากยาวไปถึง 7,500 เคลวิน ช่วงแสงกว้างมาก เห็นไหมครับ จากนั้นผมสามารถปรับตัว Dynamic Range ของสีได้นะครับ โดยที่ตรงนี้ครับ บวกลดเพิ่มได้นะครับ Magenta นะครับ แล้วก็ Green เพิ่มเข้าไปในสีที่เราปรับอยู่ได้เลยนะครับ อีกอันที่พลาดไม่ได้ ผมลองปรับมาที่ตัวเจลก่อนนะครับ ตัวเจลเนี่ย ตอนนี้ผมก็เหมือนกันครับ จะมีบาร์แรกอยู่ Intensity นะครับ หรือความเข้มของแสงเหมือนกันตอนนี้อยู่ที่ 5.5% นะครับ เพิ่มขึ้นลดลงได้เช่นเดียวกันนะครับผมจะแบ่งเป็นทังสเตนหรือจะเป็น Daylight ก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ที่เลือกเจลสีเอาไว้ ซึ่งเราสามารถเลือก CTB ได้เลยนะครับ ว่าเนี่ยครับ จะเป็น CTB เท่าไหร่ 1/8 1/4 หรือ without CTB ก็ได้ หรือเป็น full CTB ก็ได้นะครับ ซึ่งสะดวกมากๆและละเอียดมากๆด้วย ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะผมเปิดไฟอยู่ 2 ดวง เดี๋ยวผมปิดไฟอีกดวงหนึ่งก่อนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมปิดไฟด้านหน้าแล้วนะ ผมจะมาเปิดไฟให้ดูนะครับ อีกเมนูบาร์หนึ่งคือ Color นะครับ มันจะเป็นชาร์ตสีแบบนี้มาให้เลยนะ ผมจะเปลี่ยนสีไฟยังไงก็ได้นะครับ ตามชาร์ตสีแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ โอเค ตัวอย่างง่ายๆเลยผมให้เป็นสีแดงสดเลยแล้วกันนะครับ ผมสามารถปรับ intensity หรือความเข้มของมันนะครับ จาก 4% 100% เพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นพวกบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายก็ชอบทำกันไหมว่าไฟหลังเป็นสีเหลืองบ้าง ไฟหลังเป็นสีแดง สีน้ำเงินบ้างเนี่ยแหละครับ ตัวนี้คุณจะจัดไฟคนเดียวก็ทำได้นะ เพราะว่าความสว่างของ Amaran P60C เนี่ยมันอยู่ที่ 60 วัตต์กำลังไฟมันมากกว่า 60 วัตต์อีก เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนไฟดวงเล็กๆที่เราปรับและหยอดนะครับ ตัวนี้คือสว่างทั้งแผงนะครับ ผมพูดได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนี่เลยครับ สว่างทั้งแผงจริงๆนะครับ 100% เต็มนะครับ ผมปรับเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เอาเรื่องครับ โอเคนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวการปรับไฟเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเข้าอยู่ HSI คือ Hue Saturation แล้วก็ Intensity ใช่ไหมแต่มันจะมีคำว่า Picker อยู่ Picker มันคือการเลือกจิ้มไฟนะครับ ผมจะเลือกให้ดูนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ไฟข้างหลังจะเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ผมกด Pick up เลยนะครับ สีนี้ โอเคครับ ผมลองใหม่สีหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆดูสีเขียวก็ได้นะครับ ผมกด Pick up เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับคือข้อดีของตัว Sidus Link นะครับ ซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะเพื่อนๆ ผมไปที่ Effect ก็ได้ครับ Effect คืออะไรรู้ไหมครับ Effect ไฟเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายแบบ Vlog นะครับ คือเป็นการสร้างไฟจำลองขึ้นมา มันจะมีให้เลือกว่าจะเป็น Firework ก็คือฟ้าเป็นแบบพลุได้นะครับ เป็นฟ้าผ่าก็มี เป็นโคมไฟแบบเสียก็มีนะครับ หรือจะเป็นปาปารัสซี่ก็มีนะครับ เนี่ยครับ ในหน้าจอของตัวแอปนี้ก็สามารถ control ได้เลยนะครับ ผมลองไปที่ฟ้าผ่าแล้วกัน ผมลองปรับความเข้มไว้ก่อนประมาณสัก 38 แล้วกันนะครับ CCT Color Temperature ผมลองเอาเป็นฟ้าผ่าออกสีส้มๆแล้วกัน ก็คือปรับอุณหภูมิลงมาสัก 3,000 ก็ได้ครับ Frequency นะครับ ผมให้ฟ้าผ่าทีนึงประมาณสัก 8-9 ครั้งแล้วกันต่อ 1 รอบนะครับ แบบฝนตกหนักมากนะครับ ผมกด play นะ ไฟทำการทันทีครับ ฟ้าผ่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แสดงเหตุการณ์จำลองว่าเหมือนผมกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ ฟ้าผ่าอยู่ข้างนอก ผมก็แค่หลบไฟเนี่ยครับ ไม่ให้เห็นดวงไฟ แสงไฟที่มันตกกระทบเข้ามาในฉากที่เราหรือว่าวิดีโอที่เรากำลังบันทึกเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่ามันกำลังมีฟ้าผ่าข้างนอก เนี่ยครับที่เวลาในหนังเราเห็นว่ามันทำง่ายแค่นี้เพื่อนๆจะไปทำที่บ้านก็ได้นะครับ ใช้แอปนี้ทำควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว ตอนนี้ผมกำลังอัดอยู่คนเดียวทั้งหมด ผมก็ควบคุมได้นะครับ จากนั้นผมกด stop เอฟเฟกต์นี้ก็หมดนะครับ ก็หยุดไปนะครับ ถ้าเรากดมาที่ตรงนี้นะครับ ขีด 3 ขีดด้านบนนะ มันยังมีตัวนี้ที่สำคัญที่เรามองให้เล่นคือ Diagram Master ผมกดเข้าไปที่ Diagram Master นะเพื่อนๆ มันจะเป็นการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาว่าผมจะให้ไฟเนี่ยครับอยู่ตรงไหน ผมสามารถสร้างไดอะแกรมนี้ไว้ตัวเองได้เลยว่าตอนที่ผมจัดไฟถ่ายนะครับ จะให้ Diagram Master เป็นแบบนี้ เวลามาอีกครั้งหนึ่งจะให้เป็นยังไง เราสามารถทำได้เลยนะครับ มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งเขาเรียกว่า Filming Tool นะครับ มันจะมีให้เลือกคือ Optic Calculator คือการคำนวณค่าแสงเลยครับ และ Light Meter ยกตัวอย่างนะครับ ผมลองกดเข้าไปดู Light Meter ก็ได้ มันจะใช้หน้าจอของตัวมือถือเนี่ยครับ แล้วก็วัดแสงให้ดูว่าตอนนี้ค่าอุณหภูมิสี Color Temperature เป็นเท่าไหร่ Target เราแสงกี่ลักซ์นะครับ กด Capture ไว้เราก็สามารถใช้งานได้อย่างเงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆกับการจัดไฟในสมัยนี้ เพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ อยากจะไลฟ์สดนะครับ คนเดียวที่บ้าน อยากจะไลฟ์สดเอง แน่นอนครับ เราไม่ได้มีทีมงาน เราไม่ได้มีตากล้อง เราไม่มีคนจัดไฟ เราไม่มีเด็กยกไฟ เพราะฉะนั้นการเซตไฟที่ทุกอย่างสามารถลิงก์เข้ามาอยู่ในมือถือเครื่องเดียวแบบนี้ได้เนี่ยมันจำเป็นมากๆครับเพื่อนๆ เพราะมันทำให้เราสะดวกขึ้นสบายขึ้นในการทำงานนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายใช่ไหมครับ กับตัว Sidus Link นะครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมไฟ aputure นะครับ ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถจัดไฟได้ตัวเองนะครับ เพียงตัวคนเดียวก็สามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยในการตั้งค่านะครับ sidus link หรือว่าการเลือกซื้อไฟ aputure นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่บริษัท Camera Maker นะครับ ก็ Line Official Account นะครับ @cameramaker ก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็แชทเข้ามาได้เลย หรือถ้าอยากจะมาลอง set up นะครับ มาลองเลือกไฟก็มาที่บริษัทได้ครับ ก็มีคนคอยให้คำแนะนำตลอดเวลาครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราลองไฟตัวไหนนะครับ สอนจัดไฟแบบไหนนะครับ ทิ้งคอมเมนต์กันมาที่ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เรายินดีนะครับทำวิดีโอทดสอบออกมาให้ดูอย่างเต็มที่เลยครับ ก็ฝากติดตามช่อง Camera Maker กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ